อัปเดตข่าวลิซ่าเช้านี้กันค่ะ จากคลิปเมื่อหลายวันก่อนที่เราได้ลงไปนะคะ มีคำถามที่ทุกคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าทำไมสถิตินี้ของลิซ่าถึงอยู่อันดับที่ 4 ในงาน Met Gala นะคะทำยังไงยอดมันถึงจะเพิ่มมากกว่านี้คะพี่ วันนี้จะมาบอก trick ที่ทำให้ยอดเพิ่มขึ้นกันนะคะ เริ่มกันด้วยต้องทราบก่อนนะคะว่าสถิตินี้เนี่ยเขานับยอดจากอะไร ข้อมูลเลฟตี้สถิตินี้นะคะ นับจาก IG ส่วนตัวของศิลปินที่ไปงาน Met Gala 100%ค่ะ โดยคำนวณหาค่าเฉลี่ยจากยอด EMV บวกกับยอด ER แล้วยอด EMV มันคืออะไรคะ ยอด EMV นะคะ คือมูลค่าทางการตลาดที่แบรนด์ได้รับจากการโพสต์รูปของศิลปิน แล้วก็แท็กแบรนด์ค่ะ ซึ่งลิซ่านะคะแท็กแบรนด์ทั้งหมด 1 รูปถ้วนค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าศิลปินท่านอื่นเนี่ยโพสต์แล้วก็แท็กแบรนด์มากกว่าลิซ่ายอดมันก็จะคูณเข้าไปอีกนะคะ ต่อมานะคะยอด ER มันย่อมาจากคำว่า engagement rate ค่ะ engagement rate เนี่ยคืออะไร มันคืออัตราการมีส่วนร่วมของผู้ชมกับคอนเทนต์ที่โพสต์ลงโซเชียลค่ะ นับจากยอดไลค์ ยอดคอมเมนต์ ยอดกดแชร์ แล้วก็ยอดเซฟค่ะ โดยนับเทียบเท่ากับจำนวนผู้เห็นโพสต์เลยนะคะ ถ้าเทียบยอดของ 3 คนนี้นะคะ จากสถิตินี้นะ จะเห็นได้ชัดว่าตัวเลขบางสถิติของลิซ่าน้อยกว่าจริงๆค่ะ และถ้าดูดีๆนะคะ คนที่ได้ยอด ER เยอะๆ เพราะว่าเขามี trick เด็ดๆค่ะ ก็คือการกดแชร์นั่นเองค่ะทุกคน ถ้ากดไลค์เนี่ยมันจะได้แค่ 1 ครั้งต่อ1 Account นะคะ แต่ถ้ากดแชร์เนี่ยมันนับได้ไม่จำกัดจำนวนเลยค่ะ วิธีแชร์นะคะ คือกดปุ่มตรงนี้ค่ะ แล้วกดส่งไปให้เพื่อนหรือใครก็ได้นะคะ คลิกปุ่มเลือกรายชื่อแล้วก็กดส่งได้เลย ถ้าส่งให้เพื่อน 6 คนก็จะได้ 6 แชร์ค่ะ ถ้ามีเพื่อน 100 คนก็จะได้ 100 แชร์นะคะ หรือใครไม่มีเพื่อนเลยนะคะ เราก็มีทางออกให้กับทุกคนนะคะ ก็ไปที่ปุ่มคัดลอกลิงก์นะคะ แล้วก็นำลิงก์เนี่ยไปวางแล้วกดส่งนะ อาจจะส่งไปใน LINE Facebook Twitter หรือวางลิงก์ที่ช่องเราก็ได้นะคะ ตรงคอมเมนต์นะ แล้วกดส่งก็จะได้ยอดแชร์แล้วค่ะ ดูตัวอย่างของคนนี้ได้เลยนะคะ ยอด ER พุ่งอลังการมากค่ะ เพราะว่ายอดแชร์นะคะ เพราะว่ายอดแชร์หลักล้านนะคะ แต่ยอดไลค์เนี่ยก็จะน้อยกว่ายอดแชร์เลยนะคะ ซึ่งตัวเลขพวกนี้นะคะ มันนับเข้ายอด ER ทั้งหมดเลยนะคะ ดังนั้นงานหน้านะคะ เรามาเริ่มกันใหม่ได้นะคะลิลลี่ หรือตอนนี้จะไปกดแชร์ให้ลิซ่าก่อนเลยก็ได้นะคะ ต่อมานะคะลิซ่าได้ให้สัมภาษณ์นะคะ โดยพิธีกรเนี่ยถามว่าถ้าให้เลือกหนึ่งเพลงจากอัลบั้ม Alter Ego ที่คุณรู้สึกภูมิใจมากที่สุดจะเป็นเพลงไหนลิซ่าตอบว่าคำถามยากมากเลยค่ะ แต่หลังจากการที่แสดงที่โคเชล่าความรู้สึกก็เปลี่ยนไปทันทีลิซ่าบอกว่าฉันคิดว่าเพลง Fuck Up the World คือเพลงที่รู้สึกภูมิใจมากที่สุด เพราะมันพูดถึงความมั่นใจ ความกล้าหาญและการซื่อสัตย์ต่อตัวเอง โดยไม่ปล่อยให้เสียงวิจารณ์จากคนอื่นมามีอิทธิพลเหนือเรา และพิธีกรก็ถามอีกด้วยว่า แล้วเพลงไหนที่คุณรู้สึกว่าแต่งยากที่สุดลิซ่าตอบว่ายากที่สุดเหรอคะ ไม่แน่ใจเลยค่ะ ขอเปลี่ยนเป็นเพลงที่สนุกที่สุดได้ไหมคะ ก็อาจจะเป็นเพลง Fuck Up the World เหมือนเดิมค่ะ แต่จริงๆ แล้วแต่ละเพลงก็มีเรื่องราวเฉพาะตัวของมันเองเลือกยากมากๆเลยค่ะ และพิธีกรก็ถามว่าแล้วเพลงโปรดที่คุณชอบแสดงมากที่สุดคือเพลงอะไรลิซ่าตอบว่าส่วนตัวแล้วฉันชื่นชอบเพลง Elastic Girl มากค่ะ ตอนที่ intro เวอร์ชันใหม่เริ่มขึ้น ฉันถึงกับคิดในใจว่า Oh my god รู้สึกตื่นเต้นมากๆ และแทบรอไม่ไหวให้ผู้ชมได้เห็น และท่าจบของเพลงนั้นฉันไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไร แต่มันช่างเป็นท่าที่โดดเด่นแล้วก็น่าจดจำจริงๆค่ะ ต่อมานะคะเขาก็ถามอีกด้วยว่าตอนที่คุณอ่านบทของซีรีส์ The White Lotus เคยสงสัยไหมว่ามุกอาจจะเป็นตัวร้ายก่อนที่จะรู้ตอนจบของเธอลิซ่าบอกว่าไม่เลยค่ะ ตั้งแต่แรกฉันรู้สึกว่ามุกเป็นคนดีนะ มันรู้สึกสมจริงมากๆ เวลาที่เธอผลักดันให้ไก่ต๊อกมีความทะเยอทะยานมากขึ้น ซึ่งในความเป็นจริงผู้หญิงทุกคนก็คงคาดหวังแบบนั้นจากผู้ชายที่อยู่เคียงข้างเช่นกันค่ะ และคำถามสุดท้ายนะคะเขาถามว่ามีแนวเพลงไหนที่คุณอยากลองทำดูในอนาคตบ้างไหมคะลิซ่าตอบว่าฉันอยากลองทำเพลงที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก EDM มากๆเลยค่ะ หรืออาจจะเป็นแนวเพลง R&B ก็ได้นะคะ เพลงหน้ามาได้เลยนะคะ แนว EDM หรือว่า R&B ก็ได้นะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนูนะคะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ เช้านี้ก็อย่าลืมไป stream เพลงให้กับลิซ่าบน Spotify กันด้วยนะคะ หนูจะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์นะ ไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ